สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะปลาทับทิมนึ่งเต้าเจี้ยวอร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะวิธีทำไม่ยุ่งยากเลยวิธีทำน้ำจิ้มก็ไม่ยากนะคะแม่ทำให้ดูทั้งหมดเลย อร่อยด้วยค่ะนี่น้ำจิ้มก็แซ่บๆเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะคุณผู้ชมปลาทับทิมตัวสวยๆใหญ่ๆเลยค่ะประมาณสักโล7โล8อ่ะแม่จะทำเป็นปลาทับทิมนึ่งเต้าเจี้ยวนะคะปลานี้เราล้างทำความสะอาดนะเอาไส้อะไรออกให้เรียบร้อยเลยนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็บั้งไว้นะ ทำความสะอาดแล้วก็ปล่อยเขาสะเด็ดน้ำไว้ก่อน แล้วทีนี้ผักนะคะผักเมย์ก็จะมี เห็ด เนี่ยเห็ดที่ซื้อมาจากแมคโครเนาะเห็ดดำๆนี่แหละค่ะมะเขือเทศกะหล่ำปีแล้วก็ ผักกาดลุยนะเมย์เรียกผักกาดลุยบางคนอาจจะเรียกผักกาดขาวเนาะเดี๋ยวเรามาปรุงน้ำที่จะนึ่งกันก่อนค่ะ เมย์จะเริ่มจากใส่เต้าเจี้ยวนะคะ ประมาณนี้พออย่าเยอะมากเดี๋ยวเค็มคุณผู้ชม เนี่ยนะ แล้วก็จะใส่ซอสหอย ใส่ซอสหอยนะคะประมาณเกือบทัพพีอะเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวอะค่ะ ครึ่งหนึ่งพอเดี๋ยวเค็มเยอะ ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วแต่นะใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ แม่จะใส่น้ำตาล ทรายคุณผู้ชม ประมาณนี้เพราะว่าเราจะใส่น้ำกระเทียมดองด้วย นี่ค่ะน้ำกระเทียมดองซื้อมาถุงละ10 บาท เขาแบ่งขายคุณผู้ชมบ้านแม่อะ เดี๋ยวนะตัดก่อน นี่ค่ะแล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองเทลงไปเลย สัก3 ทัพพีพอแล้วก็เดี๋ยวแม่จะหั่นหัวใส่ไปหัวหนึ่งนะคะ หั่นง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่ค่ะ อันนี้น้ำนึ่งของเรานะคะเดี๋ยวจะใส่ไปที่ปลาเรานะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ เมย์ก็จะเอาผัก กาดลุยนะคะหรือผักกาดขาวเนาะแล้วแต่คนจะเรียกนะเมย์เรียกผักกาดลุยอ่ะ เนาะเดี๋ยวเรียกผิดก็จะมีดราม่าเมย์ตามที่เมย์เรียกที่บ้านเมย์เลยนะ ผักกาดขาวลุย เมย์จะเรียงให้ทั่วถาดนี้เลยคุณผู้ชม นี่นะคะแล้วเราก็จะปลาเรามาวาง นี่นะ เต็มถาดเลย จากนั้นก็จะเอาน้ำราดนะคะ ราดลงไปบนตัวปลาเรา เราคนเขาก่อนนะเนี่ย คนให้ละลายหมดก่อนนะ ราดลงไปเลยค่ะ ปลานึ่งเต้าเจี้ยวก็ไม่ต้องใส่เต้าเจี้ยวซะจนแบบ เค็มปีเนาะคุณผู้ชมเนาะ เอาแค่พอดีพองามหอมๆก็พอ กระเทียมดองนี่ใส่ไปได้เลยคุณผู้ชม น้ำเนี่ยใส่ไปได้หมดเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะอยู่ที่ผักเราเนาะ รวมกับน้ำของปลาที่นึ่ง ก็จะออกมาอีกค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะผัก นี่กะหล่ำนะ ก็จะใส่ไปข้างๆ นี่จ้า ตากล้องตามไม่ค่อยทันแล้วคุณผู้ชม เมย์ใส่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้เตรียมกันไว้ก่อนนะ นี่เลยมะเขือเทศ มะเขือเทศก็จะเพิ่มความเปรี้ยวเพิ่มสีสันให้ปลานึ่งของเราอร่อยขึ้นนะคุณผู้ชม เห็ดนะคะ อะไรเห็ดหลินดำหรืออะไรเนี่ย ไม่แน่ใจก็กลัวจะบอกผิด ที่มันเห็ดดำๆน่ะในแมคโครอะค่ะ <laughs> คุณผู้ชม นี่ แม่ชอบผักเยอะนะ ก็จะขอใส่ผักเยอะหน่อย ผักเนี่ยแล้วแต่เราชอบนะคะ ใครชอบอะไรก็ใส่นะ นี่ แม่มีรากขึ้นช่ายนะ แช่ฟิตไว้ จะใส่ไปด้วยเพื่อความหอม ใส่ไปใต้ๆเนี่ยนะคะ โอเค เท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะคุณผู้ชม ไอ้ยะ วางไว้เลย ไม่เปลี่ยนถาดเป็นถาดกลมนะคุณผู้ชม ถาดเหลี่ยมใส่ซึ้งไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเรานึ่งไปจนปลาสุกนะ เดี๋ยวมาลองจิ้มๆดูกันว่าสุกหรือยังนะ